ยินดีด้วยครับ ได้รับหัวนมข้างซ้ายของพี่ออฟไปนะครับผม
โอ้ย
มาแล้วนี่เป็นสมุดครับสมุดที่พวกเราเนี่ย เออเดี๋ยวเชิญข้างบนเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เป็นสมุดที่เราเขียนคำอวยพรปีใหม่ อ่า
ซึ่งคนจะได้ไปยากมากเพราะเราเขียนหนังสือไม่เป็น
หมายถึงพวกเรายากจะเขียนหนังสือ
เขียนได้ได้แต่อ่านออกหรือเปล่าไม่รู้
ว้าย อ่ะมอบเลยค่ะเดี๋ยวพี่ต้องทำพิธีก่อนแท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 น
มอบเลยครับมอบเลยครับ ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับผม
มาต่อกันเลย สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ต่อกันเลยครับ
เอาแชร์ต่อ
ของขวัญชิ้นถัดไป
วันนี้ออกแต่เลขแปด สิบแปด
วี ไอ พี สิบแปด ครับ
วี ไอ พี สิบแปดค่ะ
โอ้สง่าจีเลยอ๋อมาแล้ว
โอ้โห
อยากจะบอกว่า
เอียงเลย
เล่มนี้ครับ เป็นของแม็กเซนพอดีเลย อ่าเชิญครับเชิญครับ ยินดีด้วยครับ
ดีด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้สวยๆรวยๆ สุขภาพดีแข็งแรง
ขอบคุณครับ มา
เห็น
ชิ้นที่สาม
เห็นสวยๆอย่างนี้ไม่สวยธรรมดานะครับ
สวยอะไรเอ่ย
สวยด้วยใจดีด้วย
ว้า
หมายเลขต่อไป
คนนั้นได้แน่เลยกรี๊ดอย่างนั้น
นี่กรี๊ดจนเขินแล้วนะเนี่ย
เอาหมายเลขต่อไป
เลขที่ออก วี ไอ พี
ยี่สิบเก้าครับผม
โอ้